โอ้ปลาคอปลาคอโอ้ยตัวบักงามเลยเอาเอา
บ่
อันนี้ลูกเอาไปเป็นดนบ่
มา
เอียนบ่
เปลี่ยนเลย
อุ้ย
ไปลุกไปลุก
เฮ้ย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 ค่อยค่อยค่อยเฮ้ยโอ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไปเฮ้ยเอาเอาเอาสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องกับบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องมื้อนี้กะสิมาทดลองอันใส่เบิ่งน้ำมันให้หน้าเฮานี่เพราะว่าเฮาไปใส่แถวห้วยแถวห้องหลายแหละเฮาสิพาใส่แถวให้หน้าโตที่เฮาหยอดข้าวนี่แหละพี่น้องใส่เบ็ดคือเก่าเฮาหั้นแหละเหงื่อก็ขี้กระเดือนเฮาพี่น้องเพราะว่าน้ำแถวอันให้หน้านี่ช่วงเฮาหยอดนะมันบ่ได้บกจักเทื่อเลยนะมันมีน้ำตลอดเลยแต่สิลองใส่ลงเบิ่งเพราะว่ามื้อนะเฮากะเฮาไปหาเหยื่องน่ะก็พอคือกันพี่น้องแล้วก็สิมาลองลองเบิ่งได้กับอีกอย่างก็บ่มีแนวกิน <laughs> เบ็ดก็ยังเฮ็ดบ่แล้วซ้ำพี่น้องฮะถือมาสามสิบเอ็ดลังมานี่พี่น้องเบ็ดเก่าเฮาคือเก่าเด้เดี๋ยวเริ่มใส่ในน้องก่อนเอาจึงย้ายแถวให้นานี่ย้ายเพิ่นไปใส่อยู่นางกับแขเห็นเบิ่งของเพิ่นได้ประมาณหน่องปลาเค็งสองตัวแล้วก็ปลาขาวตัวหนึ่งมันบ่ค่อยถูกนะถูกก็ถูกพวกปลาน้อยพี่น้องอันนี้เราต้องลองนำให้นา งานได้แมลงได้ตัวใหญ่เด้อ จักสิมีปลาหรือบ่บ่ได้พี่น้องเอ้ยรู้สึกว่าเงียบๆดีเด้บ่พ้อปูปูปลาเลยแต่ว่าแต่ว่าเรื่องน้ำนี่บ่บกเทื่อเลยแต่ช่วงเราเฮ็ดหว่านข้าวมาหยอดข้าวมานะมานมานมานได้ยินเสียงตอดเลยพี่น้องพวกเลยเดี๋ยวใส่เบ็ดก่อนพี่น้องค่ำแล้วตอนแรกเขาจึงมาลุ้นน้ำกันอาจจะได้อาหารแรงบ่เขาก็กำลังเริ่มเคี้ยวเริ่มงามของช่วงเขาพ่นหญ้าน่ะแดงขาวแดงแต่มันถึงน้ำขุ่นเลยเดียวเนี่ยเริ่มเคี้ยวขึ้นเคี้ยวขึ้นใส่เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวพยายามกลับก่อนใส่มาแต่ไกลนี่ก็เห็นแต่พวกหลังแต่ทำอิฐพู้นแหละมันดึงนะแต่ว่ามาแถวนี้บ่ดึงเลยตะเวนกำลังสิตกดินเลยแถวนี้เขาเจ้าหยอดเอานี่พร้อมกันกับเฮาพู้นแหละโอ้งามเลยฮะปล่อยแต่น้ำบึ้งขึ้นนี่เป็ดป่าเริ่มมาแล้วเด้พี่น้องเห็นบ่คู่หนึ่งเลยเด้นี่ อันนี้เขาใส่ไป โอ้ เข้าในหัวเขาพอแหละ เข้าไทยนะไปเดี๋ยวยามกลับคืน ชูมีจากโตจากใดบ่กิน ปลาเขานาปานนี้บ่ว่าสิบ่ถือ ยัง เขาใส่เป็นโตเป็นโตเลยนะ บริเด็ดคือแต่เก่าเลยเออ หลังนี้มีอาการดึง โอ้ดึงเขาแจ โอ้ มันดึงลิ้นๆตัวนี้ ยังบริกินอะไรหลังนี้ติ้งมาแต่ไกลเลยพี่น้อง โอ้ปลายังตัวนี้ อ้าวไปเลยบ่คือเป็นพองโอ้ปลาคอปลาคอ โอ้ตัวบักงามเลย เอาเอา โอ้ย โอ้ยถึกแต่เว้นอะไรดิว้าย มาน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  ปลาคอในไหนานี่อยากโต มันก็ปรับสีเขากับธรรมชาติได้อยากออกเขียวๆนี่ มานมานมาน ปลาคอนี่มันปรับสีเขากับไหนาเขาได้ มันออกสีเขียวนี่นี่ ตัวใหญ่เติบตัวพี่ได้ ก็สิบ่ย่างใกล้นี่นะเผื่อเฮา ผูกงัวผูกควายอีกพี่น้องแล้วก็มันยามมาเช้ามานี่เฮาก็ย่างไปอีก เมื่อยนะเห็นบ่เฮาไปมื้อนะ สองมื้อจึงได้เช้ามื้อหายเมื่อย ฮะบ่อนนี่แหละมันถือกิน บ่อนใกล้ๆทางน้ำนี่แหละอ่ะ มาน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 ตะแลง เขาสงสัยมันแดงกับยาซีดเลย หลังแถวนี้บ่ทิ้ง โอ้ดึง นี่ มันดึงเข้าไปในเขาใส่เบิดโต อ้าว หลังนี้ก็ดึงอีก ถือบ่ โอ้ดึงอันนี้ก็โอ้ยร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวตามก่อน กลางคืนนี่ฝนตกให้กับใครพี่น้องเลย พอได้ไปจับกบน้อย ฝนตกนี่จับกบสบายเลยพี่น้องเลย เขาทาประมาณน้องสมมติว่าฝนตกนี่ประมาณสามสามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่ง ให้มันกินอิ่มๆป้าได้ไปจับนี่มันฮอดบ่อยาก อ่าเลยม่วนขนาด อ่ะมันมันมัน
สามสิบบ่เพียงนะ เดี๋ยวกูไล่กูกูไปนั่งโอ้ยกูสิโลภเงินมาเลย
ว่า
ก็สี่เจ็ดสิบแสนสาม
ว่า นนนานะ
เออว่าไปเลยเนี่ย ก็แม่
กี่แม่ไดโนเสาร์จะได้
ก็บริหูเมืองใช่ป่ะจอย
ข้าจะกินวัน
เอาไปปิ้งกิน
จ่า
สามสิบ
คือเปื่อย
ได้สองโตทุกคน ตัวซ้ำนี่แหละตัวหนึ่งดามผ่านตัวหนึ่ง แล้วก็
จะได้มันเด็ก
ตื่นเดินโปรมือตัวหนึ่ง ประคอทุกคนเลย
ได้ทำผิดบอก
กินข้าวแล้วสุก
กินละ
กินกับยัง
กินกระเพราข้าว
ไม่ผัดให้กิน
พอบุญ
แซ่บบอก
แซ่บ
เดี๋ยวปิ้งปลาก่อนพี่น้อง
อย่ายังซะ
ปลาตัวสี
โอ้สุดงามมันนี่รอเนาะ
พอเพิ่น ลงไปตึกแหเพนนี่แหละเพิ่นจงมาให้
อันนี้ก็คือปลาปากนะทุกคน
แต่มันนุ่งแล้วจะมันใหญ่มันนุ่งบ่ได้อีกครับ
ปลาปาก มา
เอาไป
เรื่องไฟสายตามันก็ใหญ่เยอะจ้ะมันใหญ่มันก็เด็กน้อยมันใหญ่ไว้
ยัง
โอ้ยแม่เป็นพนงสุด กูว่าไปเจอกระเทยหมากมาแทงนักแล้วกูว่ะ
อืม มือเช้านี่เห็นไหม มันขี่รถกายมาจักผู้ใดแหละ
เออ
อืม
เตะกับบอลเตะกับบอลไม่ยอมมัดก้าจะไปคืนป้าทุก มันขาดทุกก้อนกับขาดมันยมถึงกันสิว่า
คือนม
ไปหอดละ
สบายดีอยู่
เอ อเอ
หกแสนสองหกแสนสองพันก็
อเห็นยังนี่นะ เห็นยังกินข้าวแล้ว
สองพัน
กินข้าวแล้ว
กินกับยัง
กินไข่
กินไข่บ่
หกแสนเท่าไรกูบริหารมาหายมาเนี่ย
หืม
ผัดเขาผัดข้าว
ผัดข้าวบ่
อืม
เดี๋ยวปิ้งปลาก่อนพี่น้อง ปลาตัวนั้นเฮาให้พี่อ้ายเอามาเห็ดกิน
ล้านป้ายได้ล้านป้ายเนาะอันนี้เนาะ
ขึ้นเห็ดกินอยู่เทิง เฮาปิ้งตัวนี้
สองพันในล้านป้ายนะจอยเนาะ
คือบ่ปิ้งตัวนี้
ฮะ
บ่ปิ้งนะตัวนี้
ปิ้งแล้วเฮ้ยจีเอาตัวน่ะ
ล้านป้ายกับปลาข้าวกับล้านแปดพัน
ปิ้งอ่ะ
มาพี่น้องมาค่อยๆแกะเอาเฮ้ย แกะออกออกได้ไหม มันอยู่ในเนาะสิสุก
อืมตาชิมันดู
บ่ได้เป็นตาได้นี่
ชิเบิ่งดู ชิเบิ่งก่อน
จิ้มมึงดูเป็นยังไง
มาดูชิมา
อืม
อะไร
อร่อยบ่ ลุย
เออ ลุยกันเลย
อืม
ใช้หัวเหรอ
อืม
เออ เออน้ำบอล นั่น
มันสิสุกเอาไปบ่
บ่ได้เอาไป
แม่นบ่
โอ้
มันสิสุกเอาไปแต่ดนบ่ หืม
ดีไหม
หืม
ดีไหม
ไม้
อืม
เห็นไม้เอาไปบ่
อืม
คือบ่บอกแน่ซะ
มันก็ลืมอ่ะ
เอาไปเห็นยัง
ลืมเลย ลืมไปไหนไปสอนป้ายัง
หืม
เอาไปสอนป้า
เอาไปค่ะ
สอนป้าน้อยๆของเขา
เอาไปนำกันแม่นบ่
อืม
แม่นนะ
เขาอยู่ในเถียง
ให้เอาให้มัน
อ่ะมันเก่าเอง
เอาให้ได้เอา
ไม่ต่อยอ่ะ
ไปพี่น้องกินข้าวแล้วกัน พากันมาหายามกับหลานหลานเพิ่นอยากมานำ เป็นได้เฮ้ย โอ้คือเงียบแท้นี่
ร้อน
อืมหลอนเนาะ ให้น้องนี่หลอน
กูเอา
ไปจะกู้ไปใช้ หมอนี่เต็งตามเอาเหยื่อมาตามไปจะกู้มันก็โพดอะไร ร้อนบ่
ร้อน
มันมีคำว่าเงียบเหงาพี่น้องเลย เสียงรถแซวๆอยู่แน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 ่ คอยเด้อ
เซลเงินเนาะ อีเดือนยังไง
แน่ โอ้เขียน แต่งห้องหลายพี่น้อง ระวังร่มได้อเฮ้ย หึโอ้ยคอยคอยเฮ้ยคอยมึงอย่าเผาเฮ้ยอย่าเผา มึงไปยังเฮ้ย คอยคอยเอ้า เหมือนดูดเลยเฮ้ย หึหึหึ
เอียนเอียน
เอียนบ่
เอียนได้ดิ
อุ้ย
ไปลุกไปลุก
เฮ้ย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 
ลุก
เฮ้ยเฮ้ย มาใส่ของไหมเฮ้ย ไขของไขของ โอ้
เกือบ
ปลาดุกตัวใหญ่เติบพี่น้อง คอยนะเฮ้ยคอยคอยไขดีๆเฮ้ย สลองของใหม่นี่เออสายแนนมานี่เบิ้งเบิ้งนะบ่าวสิดึงคองคองจะคมคอง จะคมงามมันให้มันติดนั่นเด้
ได้แล้วหวานวะ
ก็ได้โต๊ะหนึ่งพี่น้อง
ตัวใหญ่อีกพี่
เลยเลยเลย มัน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 ฮะ
มาบดนะ มาบดนะ
ปดมาแล้ว
คิดว่าบดสิดอก
สิสุกมาในมันเด้อ อย่าง
แต่ตัวใหญ่ มันห้องก็โตะมันห้องก็กิน
กินแต่เว้นบ่ได้เลย
มันเกาะลีแดง
ผมไปเกาะดินแล้วทั้งเอียงก็ได้ เนี่ยบัดจกมันลงจกมันใช่ปะ
อืม
ดีใจบ่ปะถือ
ดีใจ
เฮ็ดได้ <laughs> อัดเฮ้ยอัดข้อง
ยันไปอีก
โอ้เกือบขาดเกือบสายขาดเนาะจนจังเนาะ
อืม
ของนบนนั่นบ่ ฮะใส่บนเก่าพี่น้อง บนน้ำขุ่นๆนี่แหละ
บอลเข้ามานี่เนาะ
อืมไป
ไป
ขึ้นงอคนสิตกน้ำใช่ไหมนี่ เสียงปุเปียปุเปียถือบ่เฮ้ย
หัวทื่อ
มันปุเปียปุเปียนี่ใช่เสีย ฮะ อย่าไปเลย บ่ถือหันกะคือบ่ตีง ฮะ เป็นได
บ่ถือ มันคือจมน้ำ
โอ้สงสัยมันหลุดไปแล้ว
จมน้ำแต่มือเว้น
หลอดหลายขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ย ปลาซิวโอ้เดี๋ยว นี่เอาไปจีนี่
ไป
เอาไหมเอาแต่งามมันเฮ้ย หักเอาแต่งามมันฮะ ฮะ
มันหักเอาบ่ได้
เฮ็ด เออ เออไปใส่ของ จะหน่อยลม นักของกับพอแห้งเลย ได้ยินเสียงพอกกินนี่ มันแซมหลุดไปแล้ว ฮะบ่ถือ
อะไรอยู่
หมอนี่บ่ถือเดี๋ยวปะไปเลยเลยได้หมอนี่ โอ้ยังยังอยู่ มันพอกไม่ใช่วะ ปุเปียปุเปียโดดนะ เพื่อนนี่เขาก็ใส่อืออุ้ยอุ้ยค่อยค่อยค่อยเฮ้ย อุ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไปเฮ้ย เอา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 
เอฟเอฟ โอ
อื้มตัวนี้นี้เนาะนี่ อืมเอาของมาได้ไหมเฮ้ยปลดของมา โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่
โอ้ได้สองตัวแล้ว
นี่ ไปหมดเฮ้ยหมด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 แรงดินเฮ้ยไขของเฮ้ยไขของ เลยเฮ็ดได้อันนี้ โอ้ยเกือบไปอยู่นี่พี่น้อง ตัวที่สองนะ
มีไข่ได้นี่
โอ้ยไข่เบิดแล้วเฮ้ย ไข่เบิดแล้ว มานมานานโอ้ พลังนะบุรุษไปคักแล้วนะเฮ้ย คอยได้เฮ้ย โอ้ยหลอนเลยเอาตัวตามบัด อืม นี่ให้ตัวตาม
ได้แต่ตัว ต่อ
จับอันนั้นแม่ป้าเหงื่อเต็มกระบังบ่เห็น อืม ให้ลานตาม โอ้ ทั้งนั้นก็ล่ำเลยทั้งเสียงฮะ เออ หลังที่สามแล้วลานตามหลัง อ่ะสูตรผลแน่นะ ไปใส่เอาปลาดุกบางช่วงยามน้ำขึ้นบางหันกันเฮ็ดได้นี่บ่ เฮ็ดได้ใช่
ใส่กิโล
เออเพิ่นเฮียนแบบใหม่ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเอาปลาเมียนก่อนพี่น้อง ได้สองโตข้าพยายามดอก ตัวใหญ่อยู่ เด็ ปลาคอปลาดุก มันปรับสภาพกับอัน แถวไหนามันปรับเข้ากันดีเลยสีผิวมัน เด็ สองตรงตัวเวนนี้ ปลาดุก สามพี่น้องสาม นี่โอ้ยมานอยู่ มันนี่ ปลาดุกในไหนานี่ก็ใหญ่เลยปลาในไหนา นับกระดังขึ้น เดี๋ยวถอกน้ำใส่ก่อน เยี่ยม นี่ โอ้มันหลุดไปกับตัวหนึ่งบักไงนะพอดีได้สามตัวมีตัวเบงๆตัวตึงๆสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง ทักทายกับบรรยากาศครึ้มผ้าครึ้มฝนได้ตอนเช้านี่ คือฝนสิตกนี่แหละ ครึ้มแห้งมาเลย ใบไม้ก็ติ่งอยู่แต่บ่แห้งปานใด ลมบน ไป คืนนี้เราพยายามรอบเดียวเลย ก็บ่ถือรอบเดียวก็ได้สองตัว ในหนองมันบ่ถือเลย สงสัยปลามันบ่อยู่ในหนองเด้อ หนองแก่นาน มายังได้กันหลอน อืม อืม คันนี้ถืกพี่น้องถืก แต่ดิ้นบ่แห้ง ดิ ตัวใหญ่ปานใด พอดีงาม สุดท้ายนี่มีแต่สีดำสีดำเนี่ยปลาคอในหน้านี่พี่เด้อพี่น้อง โอ้ สบายดีพี่น้อง หากได้ตัวหนึ่ง <laughs> หน้าตาก็ยังบ่ได้สวยเท่าใดลุกจากบนนอนมาเลย เกาะเลิกเนี่ยตัวนี้ เมื่อคืนนี่คิดว่าฝนสิตกก็บ่ตกเด้ เพราะมันเป็นตะตกอะไรมันหักบ่ตก มานมานมาน หลังถึกปลาดุกคืนนี่ป้าโธ่ มันสิเป็นปลาหยังนี่ โอ้ยหลุดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาเข้าจนมน หลังถึกปลาดุกคืนนี่แหละพู คืนนี้ยังบ่ได้หมุนปานนี้อันนี้ป้าโธ่ ดูผมดึงปลายเบ็ดเฮาจนเปียกเบิด เสียดายเด้ หลุดไปแต่ว่ามักเบ็ดเข้าขี้เมียงเฮานี่ยังดีคือเก่า มันยังบ่งะ น้ำจุดขุ่นไปเลยแถวนี้ โอ้ยคือเงียบแท้ บ่ถึกพี่น้องเอ้ย เบ็ดสามสิบเอ็ดหลังตอนเช้าได้ตัวเดียว หลุดไปสองสามหลังนี่แหละ ถ้ามายามรอบสองกลางคืนนั่นน่าจะได้อยู่ พอมันเกี่ยวปลาเข่านั้นหมักของปลาน้ำปลาน้ำไหนานหมักของแล้วมันก็หมักหลุดไป ถือว่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเพราะว่า รวมเบิดให้ได้สี่โตสี่ห้าโตนี่แหละเมื่อคืนนี้ก็จีไว้ตัวหนึ่งเลย อยู่ในไฮนะก็สาม ในตอนเช้าเนี่ยก็พอดีเป็นสี่ห้าโตนะ <coughs> เดี๋ยวเราสิไปเอางัวออกก่อนบัดนี้พี่น้องไปเอางัวออกอยู่หน้าพุ่นแหละย่างไปบัดนี้ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อเนาะ <coughs> จังไดจังไดก็ ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามเข้ามารับชมช่องน้อยๆของเราเนาะ ขอบใจเด้อสวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องเดี๋ยวไปเอางัวออกก่อน